เผยภาพ น้องมายู ลูกสาว เมปทิดาหนุ่มกรรชัย ยอมใส่ชุดไทยในวันลอยกระทงที่โรงเรียน นานๆเห็นทีแม่เมถึงกับแอบบ่นเมื่อไหร่จะอยากสวย เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับหนุ่มกรรชัยเมปทิดา มีลูกสาว เป็นโซ่ทองคล้องใจหนึ่งคนมีชื่อว่า น้องมายูเด็กหญิงภูรดากำเนิดพลอยยิ่งโตก็ยิ่งน่ารัก และตอนนี้ใครๆต่างก็หลงรักในความน่ารักความขี้เล่นอารมณ์ดีของน้องมายูอย่างมาก อีกทั้งน้องมายูยังเป็นเด็กที่น่ารักฉลาดสุดๆ เพราะน้องมายูเคยทำงานกับพ่อหนุ่มได้อย่างมืออาชีพโดยเคยเป็นผู้ช่วยพิธีกรในรายการได้อีกด้วย เรียกได้ว่าฉายแววเข้าวงการบันเทิงตามรอยคุณแม่และพ่อตั้งแต่เด็กๆเลยทีเดียว โดยปัจจุบันน้องมายู อายุ เก้า ขวบ และมีผลงานละครเรื่องแรกกับละคร กรงดอกสร้อยซึ่งเป็นตัวละครลับที่โผล่มาในตอนจบ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าทั้งเมปทิดาและหนุ่มกรรชัยเป็นปลื้มสุดๆ ล่าสุดทางด้านคุณแม่คนสวยอย่างเมปทิดาได้ออกมาโพสต์รูปภาพของลูกสาวน้องมายู ใส่ชุดไทยเทศกาลลอยกระทงกับสีชมพูสุดหวานพร้อมรอยยิ้มหวานหวานโดยทางด้านแม่เมย์ได้โพสต์แคปชั่นเอาไว้ด้วยว่าวันลอยกระทงใส่ชุดไทยไปโรงเรียนเช้านี้ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมายูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมายูขเมิดพลอยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลอยกระทง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเมื่อไหร่จะอยากสวยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกว่าจะยอมใส่